บ่ดานบ่ มาเด้อ <laughs> เอาเด้อพี่น้องมาดำหน้า ดำมือเดียวมืออัดสุดท้ายมือสุดท้ายแล้วมันบ่นี่ เอ้ยมือ ดำหน้า เด็กก็ดำข้าวยังข้าวเหนียวข้าวเจ้าโอกาคืองามได้ไหมเป็นกีบดีแท้ ฮะ เอาไปดำซ้ายข่อยดำแล้วเหรอ ผู้ใดต้องการกล้ามาเอาเด้อกล้าเหลือเยอะแยะ มาเอาไว้ไว้เด้อเพอสิไทยเดี๋ยวนี้ล่ะ ลกพอหาหน้าที่บ่คนสิไทย <laughs> จะเอิ้นมาเอาเฮ็ดหยังติ เอาค่ะ มาเบิ่งได้กันวิถีชีวิตคนคนชาวนามื้อบ่แม่นธรรมดา หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน ก้มตะเปาะตะแปะอยู่นี่ หน้ากะแลกะดำ ใส่ครีมหยังจังสิออกบูนา
มีเงินซื้อครีม
ฮะ
เงินบ่มีซื้อครีม
เงินบ่มีซื้อครีมมานะ เออพระสนใจผู้ใดมีครีมห้างมาให้นะเด้อ <laughs>
ส่งครีมห้างมา
อ่าผู้ใดมีครีมห้างเอามาอีสาเด้อ ครีมครีมกะขันน็อตน่ะ
เอารุ่นหนาๆเด้อ
<laughs> อรุ่นหนาๆว่าซะพุ่นน่ะ
บางบ่ได้เด้อรุ่นนี้
อันอันนางดำกับมาดำซอยโมพุ่นน่ะพุ่นพุ่นเคียงหางดอดๆอยู่พุ่นน่ะ
เพิ่นมาจอบป่า
เออจอปลาติได้แก๊กโตบ่น่ะเคน มีปลาคอนบ่
หากินเบิด
ติ
หมาแล้วบ่แม่นมาหยังมากินป่าเด้อ
มากินปลาติ อือ อัน มากินปลาโดยตรงมันบ่ พี่น้องชีวิตชาวนาเป็นจั่งซี้ล่ะ คัน เฮ็ด อันดำต้นน้อยๆจั่งซี้บัดยามเพิ่นขึ้นว่าซั่นก่อห้าวซ้ำองค์แดงพุ่นเดะนี่บ่แม่นธรรมดา
ป่ามันแพง
กล้าแพ้ดี ไอ้สาบ่ได้ดำนาหลายปีก็ดำนาเป็นอยู่ตัวนี้ นะ
หน้าเจ้าของก็ว่า
หน้าเจ้าของวานหนองหน้ามาดำหน้าผู้อื่น <laughs> ดำแล้วก็มาเกี่ยวนั่นล่ะ
อืมเกี่ยวมาดำมันมาเกี่ยว
เออ จ้า ให้เบิ่งกับวิธี คนชาวนาพี่น้องดำนาจั่งซี้ล่ะ
บ่มามันก็ ย่างไปแล้ว
คันบ่มาก็บ่แล้วแล้วคันสาบ่มา
หลายแดงย้อนพี่ไงศูนย์พี่ไงศูนย์เกี่ยวไว้
เอาบ่
แต่มันหล่มมัน
เป็ดแก่นบ่ปะแก่น
หมอแคนเหมือนแคน แต่ว่ากระโลมดีอยู่มันขาดเลย
ติ ลมดีแม่นบ่
มันเป็นหัก
อ่ะ เด้อพุ่นน่ะ มาดำหน้าซอยในเด้อพี่น้องเอ้ย บ่อยกินข้าวไหม้น้ำเด้ ทักทายเด้อพี่น้องอยู่ให้หน้า เอาใจช่วยเด้อพลังบวกช่วยช่วยกัน เพิ่มพลังบวกให้ผู้ดำหน้ากัน สู้ๆเด้อ หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน สู่ไปงมปลาคันพ่อปลาบอกในเด้อสิไปจับ มีปลาคอนบ่นี่ปลาเวลาขาดมีปลาขี้ขาดบ่ พ่อปลาจักตัวบ่สา
มา
เอาคลิปนี้ไว้สำนีก่อนเด้อจ้าสิไปดำหน้าก่อน